ไปไหนไปกันเป็นเงาตามตัวชัดๆ <laughs> โอ้โหแล้วหน้ากากเหล็กมีจริงไหมครับ หรือแต่งขึ้นครับ
จากบันทึกจริง ๆ นักโทษถูกบังคับให้ใส่หน้ากากกำมะหยี่สีดำค่ะ ไม่ใช่เหล็ก
ฮะ ไม่ใช่เหล็กเหรอครับ งั้นภาพจำในหนังนี่คือโดนแต่งเพิ่มเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ นักปรัชญาอย่างวอลแทร์เป็นคนใช้คำว่าหน้ากากเหล็ก เพื่อสื่อถึงความโหดร้ายของรัฐ ต่อมาอเล็กซานเดอร์ดูมาสก็นำไปเขียนในนิยายสามทหารเสือภาคต่อ กลายเป็นตำนานว่าหน้ากากนั้นทำจากเหล็กจริง ๆ ทั้งที่ความจริงคือกำมะหยี่ค่ะ
ฟังแล้วความรู้สึกดราม่าโหดร้ายหายไปเยอะเลยนะครับ แต่ก็สมเหตุสมผลกว่ามากจริง ๆ เพราะถ้าเป็นเหล็กใส่ทั้งวันทั้งคืน ก็คงเป็นแผลติดเชื้อตายไปนานแล้ว
ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เกิดตำนานเยอะมาก ทั้งทฤษฎีว่าเขาเป็นพี่ชายลับ เป็นฝาแฝดหรือแม้กระทั่งพ่อแท้ๆของกษัตริย์ แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีหลักฐานเลย
อ๋อ สรุปว่าที่เราเคยดูเคยอ่านมาก็คือนิยายแต่งเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องจริงคือ เขาเป็นเพียงบ่าวรับใช้ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์อะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวนะครับ แค่บ่าวรับใช้ แล้วทำไมต้องขังยาว 34 ปี ปิดบังตัวตนขนาดนี้ มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยครับ
นั่นล่ะค่ะ หัวใจของปริศนานี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นใคร แต่เพราะว่าเขารู้อะไรมากกว่า
โอ้โห ฟังดูเหมือนสปายลับเลยครับ
นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ โดยเฉพาะศาสตราจารย์พอลซอนนิโน เสนอทฤษฎีว่าโดแจอาจล่วงรู้ความลับทางการเงินการทูตที่อันตรายมาก ๆ ของคาร์ดินัลมาซารัง ซึ่งเกี่ยวพันกับการยักยอกทรัพย์ของราชวงศ์อังกฤษ และช่วงนั้นฝรั่งเศสกำลังเจรจาสนธิสัญญาลับกับอังกฤษพอดี
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าเรื่องนี้หลุดออกไป